แต่ต้องมาตายครึ่งตัว นกยูงมันกวนมันเยอะ หน้านี้เป็นหน้าที่มันจะวางไข่ผสมพันธุ์กัน ก็เลยมาเลิกได้วันหนึ่ง เมื่อตอนอาตมายังหนุ่มเมื่อ20 ปี แต่ก่อนบกีฬาทายเป้ปันนี่เด้ยใครเนี่ยจะได้เห็นว่าก็ได้ แต่ก่อนก้าวเป็นมันเป็นนักมวยเป็นนักมวย เรื่องชกมวยนี้ไม่เคยกลัวใครเลย ชอบเรื่องดนตรีนี่เสียให้เป้าไล่ได้แค่ไหนได้เบิด ผู้สาวยิกแม่ผู้เฒ่ากันหมอนง่วงขึ้นผู้ไม่ห่างกอมลูก สุดทะเน่งล่มพับไทยล่มพับเผาเป็นเบิดเป่าแคนเป็นคนดื้อเป็นคนชอบสนุกสวนเสเฮหาร้องรำทำเพลงเป็นหมดแหละเพลงไทยเพลงฝรั่งเพลงแขกก็ร้องได้ มีอยู่วันหนึ่ง เขาเกิดอาฆาตจะฆ่ากันให้ตาย สองคนถือขวาน กับถือค้อนถือมีดอะไรยิกอยุธยายาวๆเดินรอบแคมป์ ไปไล่มันลงก็ได้ไปไล่มันลงมันกวน ให้มันไปโน่นที่มันกว้างๆทีนี้เขาก็เดินรอบแคมป์กลางคืนเขาบอกว่าถ้าคนในแคมป์นี้ออกมาจะฆ่าให้ตายสักศพหนึ่ง อยู่ทางภาคกลาง เราไม่รู้เรื่องอะไร เราไปขับรถเกตกลางคืนเพื่อจะทำถนนให้มันเสร็จ อาตมาเป็นคนรับผิดชอบทำอะไรเรารับผิดชอบมาก เจ้าของบริษัทบอกว่าอีก3 วันจะส่งงาน จะเบิกเงินได้3 ล้านจะได้จ่ายเงินเดือนให้คนงาน งานนี้จะได้เงินเดือนให้คนงานนี่อยู่ที่มึงคนเดียวนะ เพราะว่ามึงเป็นผู้รับผิดชอบงาน earthwork เขาว่าอย่างนี้ให้เราเป็นคนดูแลเป็นคนเกตเป็นคนตัดเกตเป็นคน compaction แล้วก็ทำงานทั้งกลางวันกลางคืนเล่นงาน พอดีเดินทางเข้ามาได้ยินเสียงเขายิงปืนสามนัดเขายิงปืนท้ากันเขาบอกว่า ถ้าแน่จริงออกมา จะเอาให้เป็นศพเขาว่าอย่างนี้ เสร็จแล้วไม่มีใครออกไป มีหัวหน้าออกไปไปยกมือไหว้เขา บอกว่าพวกเรามาทำมาหากิน ไม่ได้มาลบมาฆ่า เรายอมแล้วไม่ต้องมาทะเลาะกัน หัวหน้าท่านทางเข้าไปยกมือไหว้ไอ้หมอนั้นมันไม่ฟังเสียงเลยขณะคนยกมือไหว้มันต่อยเลย ตีเข้าไปในปากหัวหน้าที่กำลังยกมือไหว้ ฟันของหัวหน้าหักไป2 ฟัน พอดีอาตมาก็กลับมาขับรถเกตกลับมาจอดจะเอาคันใหม่ คันนี้มันช้าจะเอาคันใหญ่ๆกลัวไม่ทันงาน ก็เลยมีคนมาบอก พวกผู้หญิงในแคมป์นั่นเขารักเราเขามาบอก เขาบอกพี่อย่าออกไปนะเขาฆ่ากันอยู่ตรงนั้น หัวหน้าช่างถูกเขาต่อยไปแล้วฟันหักไป2ซี่เขาบอกว่าถ้าคนในที่นี่ออกไปเขาจะเอาเป็นศพ เราก็มั่นใจกับศีลกับธรรมเราไม่มีพิษมีภัยกับใคร ก็เลยเตรียมใส่รองเท้าจะไปขับรถเกต คันใหม่ รองเท้าก็ยังไม่ได้มัดสายเพราะว่ามันรีบหน่อย บังเอิญว่าเดินมันก็พอจะสว่างหน่อย ก่อนที่จะไปก็จะไปถ่ายหนัก คิดว่ามันสกปรกส้วมรวมกันเราเข้าไปในป่ากล้วยนี่ดีกว่า แล้วก็ออกมาจะไปขึ้นรถเกต พอดีเดินออกมาก็เห็นคน2คนเดินมา เจอกันในทางแคบๆคนหนึ่งถือไม้ใหญ่ๆประมาณสักยาวสักเมตรครึ่ง หน้า3อีกคนหนึ่งถือขวานใหญ่ๆขาวๆเดินตามหลังคุยกันมา เขาบอกว่า มันไม่ยอมออกมาสักคน ถ้ามันออกมาจะเอาให้มันเป็นศพให้ได้เข้าไปอย่างนี้ให้มันรู้ไปสิ ให้มันเป็นศพเราได้ยินเราก็สลดใจในใจเอ๊ะ อย่างนี้ไม่ใช่คำพูดของคนดีแน่ๆคงจะมีเรื่องมีราว แต่สัญชาตญาณของเราที่เคยเป็นนักมวย ตั้งท่าแล้ว ที่ว่ามันถือไม้นี่ถ้าเกิดเดินไปสวนกันมันตีเราจะทำอย่างไรถ้ามันตีตรงๆเราจะเต้นหลบทางข้าง แล้วก็จะ หาจังหวะ สวนมันทันที ถ้ามันตีตัดลงอย่างนี้เราจะหมอบหลบ ในจิตใจมันตั้งใจไว้แล้ว ก็จริงดังคาด เดินทางมาก็เจอกันพอดีในที่แคบๆก็เลยพูดจาดีๆเราอาศัยคำพูดให้มันเป็นประโยชน์ เราก็เรียกเขาก่อนว่าพี่ มันดึกแล้วพี่ไปเที่ยวไหนมายังไม่กลับเลยพี่มันเป็นหมู่บ้านอยู่ใกล้ๆแม่น้ำเจ้าพระยาเลยอยู่ประมาณสัก100 เมตรอยู่ข้างหลัง หมาในแคมป์มันเห่า อย่าไปฆ่ามันเลยผมมันก็ยังเห่าผมเป็นคนในแคมป์มันก็ยังเห่าความจริงเราใช้จิตวิทยาให้เขาเข้าใจว่า เราเข้าใจว่าเขาจะฆ่าหมาเพราะหมามันเห่าจริงๆแล้วเราเข้าใจว่าเขาเป็นคนร้ายอยู่ พอเราบอกว่าเราเป็นคนในแคมป์มันก็รู้ทันทีเลย ว่าไงนะพี่มันพูดอย่างนี้ พูดจบคำเดียวมันก็ตีเลยมันโดนเลยตีสุดแรงเกิดเลยตีตัดเข้าตรงนี้ เราตั้งใจไว้แล้วเราก็ก้มหลบ พอก้มหลบปั๊บ ไม่ถูกถูกหมวกอยู่ในหัวนี่ หมวกกระเด็นไป แล้วค้อนมันก็หลุดมือเพราะมันตีแรง หลุดมือหลุดไปกับหมวกพอดี เราก็เลยไม่ปล่อยจังหวะไว้เลย กำปั้นเรามันยังไม่ได้หลุดจากมือ ก็สวนทันทีเลย เต็มแรงเลยใส่โป้งเข้าไป ยิงเข้าไปตรงปังเนี่ยออกไป3 เส้น3 เล่ม ได้กำไรมาอีกเล่มหนึ่ง แก ไปต่อยปากช่างสิงสมินช่างสิงสมน ฟันร่วงไป2ซี่ของแกออกไป3แล้วก็ล้มลงไปกอง หมัดเดียวเท่านั้น ยังอีกคนหนึ่งคนที่ถือขวาน ใจมันฮึกเหิมมันไม่เคยกลัวใครเลยสมัยก่อนมันยังหนุ่ม เอาอีกไหมไอ้คนนึงเอาอีกไหมวิ่งไปใส่ ไอ้คนนั้นขวัญผวาแล้วขวัญบินแล้วเห็นหัวหน้าเห็นลูกพี่ล้มวิ่งหนี เราไม่ฟังเสียงวิ่งตาม วิ่งตามมือขวา ขวาผิดขวาถูกไม่ทันมันหนีตายมันวิ่งใหญ่ ความจริงถ้ามันไม่วิ่งหนีขวานอยู่ในมือมันดีกว่าเรามันหักกลับมาสับกระบาลทีเดียวก็เสร็จแต่มันกลัวซะก่อนมันวิ่ง พอคว้ามันไม่ถูก เตะตามหลัง เวลามันจะดีมันดีไปหมดรองเท้าไม่ได้มัดเนี่ยก็หลุด หลุดแล้วก็ปลิ้งขึ้นไปบนฟ้าหนึ่ง ยังตกไปใส่หัวมันอีกมันแหงยากมันแหงแรงนั้น โอ้เนี่ยมันจะดีคนโบราณเพิ่นว่า บุญมีแล้วแนวดีป้องใส่เพิ่นว่าบุญบ่ให้ของขี้หายแรงโฮม บุญบ่ให้ของขี้หายสิแลนโฮมเพิ่นว่า เกิดกระซอย เตะคือเป็นรุดติงมันยังฟ้งไปใส่หัวมันอยู่มันแหงยานมันแหงแล่นมาใกล้ๆกันยันมัน วิ่งใหญ่เลย เราก็กลับคืนมาไอ้หมอนี่ลุกขึ้นมาแล้วที่ล้มนั้นลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาทีนี้ไม่ลุกขึ้นมาเฉยๆดึงมีดอารัญยิกอยุธยายาวเป็นครึ่งแขนขนาดนี้ ขาววาบเลยจะเห็นแสงอยู่ในแสงเดิน เรามีความรู้สึกโอ้ เสียบกูนี่มันสอดคาราเลยด้วย <laughs> ที่ว่าถ้ามันแทงเราเนี่ยทะลุเลย ไม่ฟังเสียงระโดดเข้าไปก็เตะเข้าไปตรงนี้ก้านคอ เตะหมดแรงเลยล้มหงายหงายไปเลย ก็เลยโดดไปกระทืบแขนเขา คิดว่าถ้าแขนไม่หัก ถ้ามีดไม่หลุดมือให้แขนไม่หักเป็นท่อนๆอะไรกระทืบแขน แล้วก็มองดูมีดไม่มีในมือแล้วหลุดแล้ว แล้วเขาก็นอนแผ่อยู่ตรงนั้น เพราะถูกเตะอย่างแรงที่ก้านคอนี้สลบแล้ว ยังไม่พอ จับมันดึงขึ้นมาเพราะว่าเรามีแรงมากตอนนั้นอายุ25 ปี ดึงขึ้นมาก็จับเอามือซ้ายนี่มือห่างๆนี่ละตะกี้มันยังดีอยู่ เอามาช้อนที่อกก็หักคอกด หักคอเมื่อหักคอปลาช่อนคือหักคอปลาคอใหญ่หน่อยนะ เสียงดังก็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 โอ้ มันสิบตายบ่ไหวคือคอหักก็ตันยังอยากเขาตายจะได้ นี่ มันจะไม่ตายหรือเว้ย เสียงคอมันหักอย่างนี้มันตายนะถ้าเป็นปลาช่อนมันก็ตาย ก็เลยปล่อย เอาเขากระแทกอีก3 ทีแล้วก็ปล่อยไป ชักดิ้นชักงอแดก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  สักพักหนึ่งลุงเมียเขามาเหมารถไปแจ้งตำรวจอยู่ในเมือง ตำรวจมาเลย มาแทนที่จะมาจับเรากลับไปจับคนนั้น ไปจับคนนั้นใส่กำไลมือ ถามก็พูดไม่เป็นดิ้นก็ไม่เป็นเดินก็ไม่เป็น เพราะคนคนนั้นฆ่าตำรวจมาแล้ว5 ศพ เขาประกาศจับตายถ้าจับเป็นไม่ได้ให้จับตาย ปล้นฆ่าเจ้าทรัพย์ปล้น 4-5 จังหวัดชื่อดังมากมีลูกน้องเยอะ ตำรวจก็เลย เขาประกาศให้จับเป็นไม่ได้จึงจับตายแต่ปรากฏว่าหมอนี้จับตำรวจตายไปแล้ว5 ศพ พอดีเราจับให้พอดี มาถึงเขาก็เลยเอากุญแจมือใส่ไปโรงพัก ไปถามก็พูดไม่เป็น เพราะว่าคอมันหัก ประสาทจากสมองมานี้สั่งงานมาที่ตัวเนี่ยเป็นอัมพาตหมดทั้งตัว เดินก็ไม่ได้เขาเอาใส่โซ่ไปล่ามใส่เตียงโรงพยาบาล เสร็จแล้วตำรวจหัวหน้าตำรวจก็เลย ให้ตำรวจน้อย บอกว่าไปเชิญคนที่มันต่อยมาให้ดูหน้าที่มันทำไมเก่งนังมันเป็นคนอย่างไรคนชนิดไหน อย่าบอกว่าไปจับนะบอกว่าเชิญมา กำลังอาบน้ำอยู่ก็มีรถเก๋งคันหนึ่งมาอยู่ในแคมป์เขาก็มาถาม เมื่อคืนนี้มีเรื่องที่นี่คนไหนเป็นคน ที่ต่อยกันเมื่อคืนนี้พวกผู้หญิงคนงานที่เป็นสามเขาบอกโน่นโน่นโน่นพี่สมภพแกอาบน้ำอยู่ตรงโน้นเขาว่าอย่างนั้นตำรวจก็พากันไปเอารถเก๋งไปจอดไปยกมือไหว้เราอย่างดีสวัสดีครับพี่เขาว่า เฮ้ยเรานึกกันในใจเอาแล้วทีนี้กูจะต้องไปคุกแล้วนึกในใจ ก็เลยยกมือไหว้สวัสดีพี่ครับ พวกผมมานี้ ผู้กำกับสั่งให้มาเชิญพี่ไปโรงพักนะพี่ ไม่ใช่มาจับไม่ใช่เป็นผู้ต้องหานะ จับก็จับเถอะไม่ต้องเชิญดอกผมมีความผิดอยู่แล้วเมื่อคืนนี้ผมเตะคอเขาอยู่ตรงนั้นบอกเขา ไม่ใช่พี่อย่าเข้าใจผิดไม่ใช่จับนะท่านให้มาเชิญไป อยากจะถามอยากจะรู้มันเป็นอย่างไร ไปก็ไปเดี๋ยวขออาบน้ำก่อนกินข้าวก่อน เราก็ยังใจดีก็เลยอาบน้ำเรียบร้อยกินข้าวแล้วก็นั่งรถไป ไปถึงไปยกมือไหว้ผู้กำกับ ผู้กำกับเป็นคนเมืองอุบลเป็นคนลาว ท่านก็เลยถาม ไอ้หนุ่มบ้านอยู่ไหน ผมอยู่สกลนครครับ ห่วย บอกเล่าเป็นหมอหำพุ่นมา เป็นตัวภาษาผมภาษาลาวกัน แกก็จับมือดึงไปคุยกับทางในห้อง ไปที่ห้อง ห้องคนอุบลตัวกัน เหมือนคนบ้านเดียวกันผมก็อยู่อุบลบ้านพ่อเมืองแม่ผม มึงไปเฮ็ดจังไดให้มันเว้ยกันมา มันปากบ่เป็นมันตีนบ่เป็นอัมพาตบ่ตรงหัวเตะข้อมันน่ะแล้วหาข้อมันเอาไว้บักหามึงแล้ววะ มันข้อหักแล้วมันก็เป็นอัมพาตตัวคนแล้ววะ ตำรวจทั้งโรงพักมองเราตาเดียวเลยเขาบอกแหม กล้ามเป็นมันโดนแต่แล้วลูกไปไม่ตายก็คังเลยแล้วเว้ยขนาดนี้ครับว่า เราเป็นฮีโร่ไปเลย ทีนี้ ท่านผู้กำกับควักเงินออกมา เอาเงินให้ 5,000 บาท ท่านบอกว่า มึงหนีซะเด้อ ลูกน้องมันหลายเท่าได ข้าจะมึงตายหงเลยว่า หมอนี่บ่แม่นคนดี5 โรงพัก5 จังหวัดประกาศจับเป็นไม่ได้ให้จับตาย ดีแล้วมึงจะไปให้ว่าท่าน เอาไปไวๆเดินนี้เดี๋ยวบนนี้ดอกผมบนนี้ดอกมันมึงตายได้ท่านว่า มันสิตายจักเถื่อเด่นเนี่ยหมอก็คือเบาแง่แต่บักฮามึงแล้ววะ นี้เมื่อบาทห้าคนเมื่ออุบลบ่เมื่อดอกผมมา กลับมาถึงบริษัท เจ้าของบริษัทเอาเงินมาให้อีก 3,000 ซื้อปืนใหม่มาให้อีกกระบอกหนึ่งเราก็มีอยู่อีกแล้วกระบอกหนึ่งพกทีละ2 กระบอก ทีนี้โอ้ แจ็คมันเป็นนักเลงเลยว่าแจ็คเป็นยัง ไปที่ไหนเขารู้จักหมดคนแก่ๆก็เรียกเราเป็นพี่ ขึ้นรถบัสไม่มีใครมาถามเอาเงินสายนั้น เอาเงินให้ก็ไม่มีใครเอา เพราะไอ้หมอนี่สามารถสั่งปิดรถบัสได้ไม่ให้วิ่งก็ได้มันเก่งขนาดนั้น จากนั้นมามันเป็นอัมพาตไม่รู้มันตายหรือมันไม่รู้ว่ามันยังอยู่ อาตมามาแล้วลึกได้ถึงกรรมอันนี้ นั่งสมาธิแต่ละครั้งก็ระลึกแผ่บุญแผ่กุศลไป พอให้มันหายถ้ามันตายไปแล้วก็ขอให้มันอยู่เย็นเป็นสุขขอให้มันแล้วกรรมแล้วเวรกันก็ทำให้โรคพยาธินี่ค่อยๆดีมาดีมาหมอจึงบอกว่าร้อยมีคนเดียวที่มันฟื้นไปได้ขนาดนี้ พี่น้องทั้งหลายชื่อว่ากรรมนี้ให้ผลนะดีก็ตามชั่วก็ตาม ทีนี้เราจะกลับแล้วเนี่ย เรามาทำคุณงามความดีอย่างนี้เรามีบุญ บุญได้เยอะนะ ทอดกฐิน100 ก่อนพันกล่องก็ยังไม่สู้มานั่งสมาธิ เป็นเวลา วันหนึ่งคืนหนึ่งเห็นไหมที่เราสวดเมื่อวานนี้มีชีวิตอยู่ราตรีเดียวก็น่าชม เพราะอันนี้พระพุทธเจ้าเรียกว่า อุตตมะพรหมจรรย์พรหมจรรย์ชั้นสูงพรหมจรรย์ชั้นต่ำคือการให้ทานสามารถเกิดเป็นพระเจ้าแผ่นดินได้พรหมจรรย์ชั้นกลางมัชฌิมพรหมจรรย์คือการรักษาศีล ศีลระดับศีลห้าสามารถเกิดเป็นเทวดา พรหมจรรย์ชั้นสูงอุตตมะพรหมจริเยนะ วิชุตติพรหมจรรย์ชั้นสูงคือรักษาอุโบสถศีลและเจริญสมาธิภาวนาอันนี้พรหมจรรย์คือบุญชั้นสูง สามารถส่งไปไกลถึงพระนิพพานก็ได้ ตอนนี้ท่านมีบุญมาก เมื่อมีบุญแล้วมีอะไรต่อมาบาปจะมาตามนะ สมมุติว่าเราเป็นหนี้ เราเป็นหนี้สหกรณ์ครูเราเป็นหนี้เกษตรเราเป็นหนี้ใครเนี่ย เขาจะมาถามเราทุกวันทุกวัน เจ้าหนี้รายใหญ่สมมุติว่าเราเป็นหนี้เขาสัก500,000รายหนึ่งเป็นหนี้อยู่50,000อีกรายหนึ่งเป็นหนี้อยู่300 เจ้าหนี้รายใหญ่มาถาม เราไม่มีเงินให้ เขาไม่มาถามเขามีสัญญารัดกุมเอาไว้ เขาจะรอให้ครบสัญญาเมื่อครบสัญญาแล้วไม่ให้เขาจะฟ้องล้มละลายไป บาปก็เหมือนกัน บาปใหญ่บาปกลางบาปน้อย รอคอยบุญจากเราที่จะแผ่ไปให้เขาไปใช้หนี้เจ้ากรรมนายเวร ถ้าบาปใหญ่ก็รอคอยบุญ ถ้าเราไม่มีบุญให้เขาเขาก็รอคอยเอาวันที่เราตายโน่นยมพบาลโน่นจะจัดแจงให้ เราไปตกนรกหรือเราจะไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานหรือเราจะมาเกิดใหม่ลำบากลำบนอันนี้เขาก็จะมาเอาหนี้เราละ ทีนี้ถ้าสมมุติว่าเราเป็นหนี้แต่ยังไม่ครบสัญญา เขามาถามเราเราไม่มีเงินให้ แต่เป็นหนี้รายใหญ่รายย่อยรายกลางๆ สมมุติว่าวันหนึ่ง ท่านถูกหวยขึ้นมา ท่านถูกหวยได้เงินล้านหนึ่ง เจ้าหนี้รายใหญ่ มาก่อน แม่นบ่อาจารย์ ได้ยินกลางคืนมากลางคืน เราได้แล้วเด้เอาไว้โดนผู้อื่นสิมาเอาเบิด ไปถามย่ำใดก็บ่ได้เล่าถึงเลขล้านหนึ่งเป็นหนี้เฮ้า500,000 ฟ้าวมาเอาหอย่ำกลางคืน เอามาได้จะมีล่ะ เจ้าหน่อยผู้อื่นสิมาเอาเบิดคอยสิบ่ได้ขั้นสัน คอยสิฟ้องเจ้าเอามาเดี๋ยวนี้ ส่วนเจ้าหนี้รายน้อย รายกลางๆ เขาใจเย็นอยู่ดอกเขาบอกโอ้ยเราถือเลขตั้งล้าน ไปเอามือใดก็ได้อยู่ดอกเราบ่เบิกง่ายปันใดดอกไว้เงินดำ 3-4 หมื่น ส่วนเจ้าหนี้200-300นี่นอนหลับตาสบาย นอนอยู่นี่เราก็จะเอามาให้เฮาอยู่ดอกเราได้เงินตั้งหลัก ฉันใดก็ฉันนั้นเรามาปฏิบัติธรรมเนี่ยเรามีบุญมาก บุญปฏิบัติสมาธิภาวนาอุโบสถศีลนี่ระวังเจ้ากรรมนายเวรจะมาทวนนะ กลับไปถึงบ้าน ท่านอาจจะไปเจอปัญหาที่ไม่คาดคิด ปัญหาจากกรรมจากเวรลูกอาจจะไปทำไม่ดี สามีภรรยาอาจจะไปทำไม่ดีหรือว่าไปนี่ อาจจะเกิดอุบัติเหตุรถลาพาหนะอาจจะไปเฉี่ยวไปชนหรืออาจจะเป็นอะไรถูกใส่เรื่อง หาเรื่องใส่ความอะไรต่างๆอาจจะทำให้เราเกิดความรู้สึกว่าโอ้ยไปปฏิบัติธรรมกับหัวหน้าการทำไมไม่ได้บุญทำบุญไม่ได้บุญทำไมจึงเป็นอย่างนี้เนาะทำไมลูกจึงป่วยทำไมผัวเมียจึงไข้ ทำไมจึงมีเรื่องมีราวอย่างนี้ทำไมจึงมีคนมาขโมยของทำไมจึง เกิดอุบัติเหตุอย่างนี้บุญไม่ช่วยเราเลยหรืออันนี้หมายความว่าบุญเรามี เขามารีบเอาไอ้ที่มันเหลือนั้นมันเหลือจากบุญ เราต้องแผ่บุญแผ่กุศลไปดีๆให้ระลึกอาตมาลืมระลึกไปหมดเลย ที่ไปตีไปฆ่าเขาก็ลืม พอเป็นอย่างนี้ระลึกได้ก็ระลึกแผ่ไปจะค่อยๆดีมาดีๆมา มีวันหนึ่งเมื่อ 4-5 วันมานี้แมงเข้าหู หูหนวก นั่งแปลหนังสืออยู่ จุดไฟไว้ พอดีแมลงมาตองไฟแปลภาษาไทยเป็นภาษาอังกฤษยังเหลืออยู่ศัพท์เดียว อาตมามันมีความสนุกอย่างหนึ่งนะถ้าแปลหนังสือแปลภาษาบาลีก็ตามภาษาอังกฤษก็ตามใจมันชอบอะไรมันจะทำให้เสร็จ มันเพลินคิดว่าเหลือศัพท์เดียว ให้แปลศัพท์นี้ก่อนจึงจะไล่แมลงมาไตอยู่ข้างๆหู มันก็ไต่มาอยู่ข้างๆเราก็แปลอยู่ยังไม่เสร็จจนจะเสร็จเดี๋ยวเสร็จศัพท์นี้แล้วเสร็จ จะดับ ไฟจะไล่แมลงพอแปลเสร็จเอามือลูบจะไล่แมลงจับเข้าหูพอดี หูนี่เหมือนรถไฟวิ่งอยู่ในหูนี่ แรงอยู่หัวโอ้รถไฟแมลงอยู่ในหู ทั้งเจ็บ ตายบาดเจ็บหูหน่วงแต่น้อยแต่บ่ว่าท่าน บาปกับเมียงเนาะจะมาโหบแต่เจ้าของแท้ ลุกขึ้นถือไม้เท้าเดินกระย่องกระแย่งออกมาหาลูกเสือลูกหา พากันมาเอาแมงออกจากหูไปแน่ในเบื้องแน่นี่ปารถไฟในแรงคากๆอยู่นี่เขาเอาไฟสายมาส่องไม่เห็น เอาน้ำมันมากอกมาหยอดเอาน้ำมาหยอดเราก็อุดจมูกอุดปากอุดหูดัน เป่าลมให้หัวลมดันออกหูให้มันไล่มันแรงออกจนน้ำออกหู เอามือปิดจมูกปิดปากปิดหูแล้วก็ดันลมมันก็ไม่ออกยังแรงอยู่ขั้วขั้วขั้วโอ้ยหูหนวกบานเนี่ยบ่ได้ยินย่างบานเนี่ย พยายามอย่างไรก็ไม่ออกหมดปัญญา ก็เลยบอกลูกศิษย์ลูกหาบอกว่า เอามันไว้นี่แหละเว้ย มื้ออื่นไปให้ล้านตัดผมเขา ซองให้เขาคีบออกให้ คันมันบ่ออกมันตาย คันมันบ่ตายคอยตายมือแรงเนี่ยก็ท่าน <laughs> ก็เลยบอกอย่างนั้น ก็เลยไปนั่งสมาธินั่งฟังเสียงรถไฟ แลนโยโควาควบควบคากบัดเนี่ยว่าโหกูสินองบัดเนี่ยบ่ได้ยินเสียงยัง ทีนี้ก็มาระลึกถึงบาปถึงกรรม เราไปทำอะไรมาเนาะ ทำไมจึงต้องมารวมแต่เราคนเดียว ระลึกไประลึกมามันก็ระลึกได้จริงๆระลึกได้จริงๆเดี๋ยวนี้ยังระลึกได้อยู่ มีชายคนหนึ่งรูปร่างแกดีหน้าตาแกดี แกเป็นคนก้าวปั้มเป็นมัดๆเป็นนักมวยเหมือนกัน เขาบอกว่าไอ้คนนี้ใครน็อกมันไม่ได้หรอก มีแต่มันน็อกคนอื่นเท่านั้นแหละ ไปชกมัน เรานึกว่ากูนี่ละจะน็อกมึงเคยไม่ใช่ แต่ดูมันก้าวมันใหญ่กว่าเรา พอกรรมการบอกชก ระฆังลั่นเราตั้งท่าอยู่แล้วบ่ต้องยกยกยกดึกปั๊บเดียวเลยกันในใจ ชอบก็จะเกิดตีนตักก็โผล่มันลด ตั้งท่าไว้อย่างเต็มที่ พอเขาบอกว่าชกก็ เต็มที่เลยเตะขวาเต็มที่เลยใส่กกหูมันทิ่มตีแมงเขาหูแล้วนี่ แต่ ปังทีเดียวเลยหัวซักกิ้งเลย นับเท่าไหร่มันก็ไม่ลุก ปรากฏว่าเลือดหูมันไหลออกมาไหลออกมา เขาก็หามันลงไปทำพยาบาล มันฟื้น ตอนหลังมาเจอกันมันหูหนวกเลย หูหนวกเลยข้างนึง โอ้ยบาปมันมากินหัวกูแล้วบัดนี้สมน้ำหนากูเด้บัดนี้ว่า อันนี้บาปมันมาแล้ว ก็เลยนึกแผ่เมตตาแผ่บุญแผ่กุศลที่ได้กระทำบำเพ็ญมา ขอให้เธอเป็นผู้หายจาก ถ้ายังไม่ตายก็ขอให้หายจากการเจ็บการปวดขอให้หูของเธอดีถ้าหากเธอตายไปก็ขอให้ได้ขึ้นไปสู่สุคติด้วยบุญด้วยกุศลที่กระทำมาแผ่จิตเมตตาแผ่ไปแผ่ไป สักพักหนึ่ง หูอัดประตูดังกึ๊บหลด เหมือนหูนี่มีประตูเนี่ยดังกึ๊บกับ อัดประตู คือจะเขาอัดประตูเฮือนเนี่ยดังกึ๊บกับไม่ได้ยินเสียงรถไฟเลย เสียงรถไฟก็จอดสถานีกึกรถ เฮ้ยปฏิบัติมันยังโนนี่วะ หลังจากนั้นได้ยินเสียงสิ่งหนึ่งดังขึ้นมาดังอี จิตก็ดิ่งลงไปดิ่งลงไป ดิ่งลงไปเหมือนโยนก้อนหินลงไปในน้ำจิตนี้ก็สงบดิ่งดิ่งลงไปเสียงนี่ก็ดังดิ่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 งเป็นเสียงกล่อมสมาธิ สงบหายไปเลย ตื่นขึ้นมาเป็นอันว่าเรานั่งสมาธิ หลับไปเลย เสียงรถไฟก็ไม่มี เสียงอะไรก็ได้ยินหมด เสียงบางกินกล้วยอยู่ตรงนั้นไล่กัดกันก็ได้ยิน หูก็ดีอย่างเก่าเสียงนกกาเอาเสียงนกอะไรได้ยินหมด เท่าเดียวนี้ยังไม่ได้ไปเอาออกจักมันตายหรือมันยัง ขันมันตายมันก็จะฝังเนาอยู่นี่แหละบางส่ง นี่อาทิตย์หนึ่งแล้ว อันนี้เล่าให้ฟัง พวกเราแผ่นะ กลับไปบ้านแผ่จิตเมตตาบุญกุศลเพื่อเจ้าหนี้พ้นมาท่วงเด้อ ได้บุญหลายได้นี่เขาจะมานำเอาได้ ไปนี้อาจจะได้พบปัญหาชีวิตที่เราไม่คาดคิดนั่นเขามาทวงหนี้ แล้วอีกสุดท้ายขอแถม เวลาเมื่อหอดบ้านเรือหามันเฮียได้ป่ะเนี่ย มันยังสิเฮีย คุณทำที่เรียกว่ากำไร ทำเจ้าของว่าได้กำไรหรือขาดทุนมาเนี่ย ธรรมะสี่ประการจดไว้ครูบาอาจารย์จดไว้ เรียกว่าอริยวัตถิธรรม ธรรมอันเป็นกำไรอันประเสริฐของชีวิต ถ้ามันมีแสดงว่าได้กำไรถ้าไม่มีขาดทุนอย่างย่อยยับ หนึ่ง ศรัทธาสัมปทาเอาศรัทธาคำเดียวก็ได้ มีความมั่นใจ ว่าบาปมีบุญมีนรกมีสวรรค์มีชาติก่อนมีชาติหน้ามีกรรมดีกรรมชั่วให้มีให้ผลแน่นอนมีไหมศรัทธามีแล้ว 2ศีลและสัมปทา มีความมั่นใจว่าเราพฤติกรรมของเราไม่เป็นพิษเป็นภัย รับผิดชอบต่อการกระทำการพูดการคิดของเราจะต้องให้ผลแน่นอนอันนี้ศีลนี่คือความรับผิดชอบต่อกายวาจาใจ ให้มันมีขึ้น 3ตัวนี้สำคัญนะสำคัญกว่าเพื่อน ตัวนี้แหละจะเป็นตัวที่เป็น immunity เป็น ตัว antibiotic ความทุกข์ ตัวที่3จาคะ จาคะแปลว่าปลดปล่อยปลดปล่อย ปลดปล่อยจิตใจจากพันธนาการของอารมณ์ชั่วของความชั่วของความทุกข์ จาคะปลดปล่อยอารมณ์ตนเองให้มันได้จากความทุกข์ความชั่วทั้งหลาย เป็นรูระบายความทุกข์ เหมือนน้ำในขวด สมมติว่าขวดนี้เป็นตัวเราความทุกข์เป็นน้ำเต็มในขวดถ้าเรามีรูเจาะมันจะไหลออก จาคะตัวนี้ตัวระบายความทุกข์ไม่ให้ขังไว้ในใจไม่ให้กัดกุมไม่ให้เกิดความเครียด ไม่ให้เกิดความโกรธมาก ให้เรามีจิตใจสบายๆจาคะตัวนี้สำคัญมาก ตัวที่สี่ปัญญา รู้เท่าทันโลกรู้เท่าทันความจริงของชีวิต ไม่หลงไปตีค่าของโลกธรรมลาภยศสรรเสริญสุขทุกข์นินทาไม่ให้มันมา มีค่าเหนือจิตเหนือใจจนเป็นทุกข์ไม่หลงไปตีค่าสิ่งเหล่านี้ไปเทิดทูนสิ่งเหล่านี้ทะเยอทะยานกับสิ่งเหล่านี้ จนตนเองเป็นทุกข์รู้จักว่าสิ่งเหล่านี้มีโทษสิ่งเหล่านี้มีทุกข์สิ่งเหล่านี้เปลี่ยนแปลงเป็นไม่เป็นไปตามอำนาจของใคร ตัวปัญญารู้เท่าทัน ชีวิต เรียกว่าโลกทัศน์กว้างขวางชีวทัศน์ชัดเจนไม่หลงไปตีราคาโลกธรรม จน หมกมุ่นสยบจนจมโลกจนจมลงไปในโลกจนมีความทุกข์ เข้าใจนะถ้าสี่อันนี้มีเพิ่มขึ้นมาที่นี่มันมี แสดงว่าได้กำไรและมีธรรมสี่ประการนี้พระพุทธเจ้าท่านเรียกว่าปิดประตูนรกได้ นรกในชาตินี้คือความทุกข์ใจก็ปิดได้ นรกในชาติหน้าไม่มีวาสนาได้ไปตกกับเขาเพราะมันมีศีลมันป้องกันการกระทำชั่วที่จะไปตกนรกมันมีศรัทธามันเชื่อว่าบาปมีบุญมีมันไม่ไปทำบาปมันจะไปทำบุญมันมีศรัทธาเชื่อว่ากรรมดีกรรมชั่วให้ผลมันจะไปทำกรรมดีมันจะเว้นกรรมชั่วศรัทธานี่เป็นเสบียงสำคัญที่สุด ศรัทธาตัวนี้ไม่ได้แปลว่าเฟก เหมือนศรัทธาในศาสนาอื่นเชื่อลมๆแล้งๆอย่างนั้นนะ ศรัทธาตัวนี้มันแปลว่า confidence แปลว่ามั่นใจ ตั้งปัญหาถามใจตัวเองว่ามั่นใจไหม สมมุติว่าตายไปวันนี้มั่นใจไหมว่าจะไปพบหน้ายมพบาล อย่างมั่นใจว่าฉันนี่แหละกระทำความดีมาตลอด จะเอาฉันไปลงนรกหลุมไหนยมพบาลกล้าไหมมั่นใจกับความดีของตนเองมั่นใจกับพฤติกรรมที่ทำมานี้ ไม่น่าหวาดกลัวในโลกนี้ในโลกหน้านี่เรียกว่าศรัทธาที่เรียกว่า confidence ศรัทธาในตัวเองศรัทธาในศีลตัวเองศรัทธาในพฤติกรรมตัวเองอันนี้ได้กำไรอาริ อาริแปลว่าข้าศึกยะแปลว่าไปวัตถิ แปลว่าเจริญ เจริญไปไกลจากข้าศึกแห่งชีวิต รวมกันเข้าเรียกว่ากำไรแห่งชีวิตในชาติหนึ่งที่เกิดมาไม่มีโอกาสที่จะตกต่ำอีกแล้ว ไม่มีอะไรเกินนี้พระพุทธเจ้าว่ายิ่งกว่าได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ ถ้ามีธรรมสี่ประการนี้ปทัพพาเอกรัชเชนะสคัสสะคมเนนวาสัพพโลกาอธิปเจนะโสตาปฏิพลังวลังยิ่งกว่าเอกราชใดๆในแผ่นดินยิ่งกว่าอธิปไตยใดๆในโลกล่ายิ่งกว่าขึ้นสวรรค์ชั้นใดๆคือการเข้าถึงธรรมสี่ประการนี้มีธรรมสี่ประการนี้ยิ่งกว่าเทวดายิ่งกว่าเป็นพระเจ้าจักรพรรดิเพราะมันมีโอกาสจะตกนรกไม่มีโอกาสจะไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานมีแต่โอกาสจะเกิดเป็นมนุษย์และเทวดาเท่านั้น ชาตินี้ทั้งชาติจะมาเกิดอีกไม่เกิน7 ชาติจะไปสู่พระนิพพานเป็นที่สุดท้าย เอาสุดท้ายเรากลับไปถึงบ้านวันนี้ ธรรมะข้อไหนที่จะได้ใช้